สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่านค่ะ เรามาพบกันหลังหวยออกว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม ความจริงมันเข้านะคะ แต่พี่ช้างจับผิดนะคะท่านผู้ชม กับขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่อะไรนะ ลงสามตัวตรงให้นะพี่ช้างจับผิดนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ มันจริงๆ แล้วก็สองตัวล่างด้วย สองตัวล่างมันไปเบิ้ลอย่างนั้นมันไม่ได้กินหรอกค่ะ นี่พี่ช้างซื้อนะคะ ที่พี่ช้างเขียนให้ท่านผู้ชมนะคะ พี่ช้างซื้อทุกตัวละค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 มีนานะคะ เห็นไหมคะ วันที่ 1 มีนานะคะ ที่ 1 มีนาทุกใบละค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ไม่ได้โกหกนะ ซื้อจริงๆนะ เนี่ยไอ้ที่เขียนให้ท่านผู้ชมมาพี่ช้างก็ซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อนะ เห็นไหมคะ ไม่ได้โกหกเพราะพี่ช้างก็มันออกเบิ้ลแบบนี้พี่ช้างก็จับไม่ถูกนะคะ ถ้าสูตรมันเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันทั้งหมดอย่างเนี้ยมันมักที่จะหลุดสักสูตรหนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยค่ะท่านผู้ชม มาเราอ่านคำเตือนกันก่อนเนาะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะมาให้ดูนะ อันนี้เด่นบนนะคะ เด่นบน2ตัวมา1ตัวนะอันนี้เข้านะคะ อันนี้เข้านะคะ แบบเด่นบนแบบนี้มันมีหลายสูตรนะคะเนี่ย อันนี้มันเหมือนกันทั้งหลายตัว เห็นพี่ช้างก็เคยบอกไปแล้วว่ามันเหมือนกันหลายตัวนะคะ ที่มันเหมือนกันก็5กับ6นะคะ แล้วก็0แต่ว่า0เหมือนกันก็มากเหมือนกันแต่มันไม่มานะคะ มันเข้าที่เลข5นะคะท่านผู้ชม เข้าที่เลข5เลข6เนาะ เข้า2ตัวเลย เข้า2ตัวก็จะวงยังไงดี วงอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้นะคะ อันนี้ให้ดูแล้วนะ1สูตรนะ มันจะมีอีก อันนี้จะเป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนนะคะ แต่มันกลับไปเข้าหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนนะเห็นไหมคะ มันไม่อยู่กับที่นะอย่างเงี้ยค่ะ พี่ช้างถึงจับไม่ถูกนะคะ มันไปเข้า มันออกอะไรนะออก652 เข้าที่หลักหน่วย หลักหน่วยล่างไอ้หลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาคำนวณทีหลังนอกโกคลิปมันยาวนะคะ อันนี้เข้าไปแล้วสองสูตรนะคะ มาดูสูตรที่ อันนี้ค่ะจับผิดตัวเนี้ยค่ะท่านผู้ชมพอดีที่มันเหมือนกัน สูตรที่มันเหมือนกันมันมีอยู่แบบนี้พี่ช้างถึงไปจับอย่างนั้นนะคะ อยู่ใน อันนี้มันเข้า ที่หลักหน่วยนะคะมันกลับมาหลักหน่วยงวดที่แล้วมันกระโดดไปหลักสิบเนาะพี่ช้างก็กลัวว่ามันไม่มาหลักหน่วยพี่ช้างก็เลยตีไปเป็นหลักสิบไงก็เพราะว่ามันไปชนกับหลักสิบไง มันชนกับหลักสิบที่จะมี3กับ8นะแต่พี่ช้างไม่เอานะเลข2เนี่ยตัดออกนะเห็นไหมคะคลิปที่พี่ช้างสรุป3ตัวบนให้นะพี่ช้างบอกว่าพี่ช้างไม่เอา เลข2ตัดออกนะเสิร์ฟมันไปออกเลข2เลย เห็นไหมคะถ้าไม่ตัดออกก็คง ได้แล้วเนาะก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำให้เสียนะคะ พี่ช้างก็จับไม่ถูกมันก็ ไม่ถูกนะคะ ส่วนสูตรอันนี้ก็เข้านะคะท่านผู้ชม มันบางที่นะบางท่านก็มันหลุดไปหนึ่งงวดเขาก็ท้อเนาะไอ้ที่ แต่ยอมรับว่าพี่ช้างอาจจะจับไม่ถูกคู่นะคะ เวลาเขาก็ท้อแต่ว่าสูตรมันไม่ได้หลุดเสมอไปนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมสูตรอันนี้งวดที่แล้วมันหลุดใช่ไหมคะงวดแล้วมันหลุดแต่งวดนี้มันกลับมาเข้าเห็นไหมคะ งวดนี้มันกลับมาเข้าที่ เลข5นะคะ กลับมาเข้าที่เลข5เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็ค่อยทำต่อให้นะคะท่านผู้ชมเวลามันมาแบบเนี้ยถ้าสองสูตรมาชนกันแบบเนี้ยส่วนมากยังมันจะมีส่วนน้อยที่มันจะหลุดนะคะท่านผู้ชมอันนี้มันก็นานๆหลุดครั้งนะคะ โอเคมันก็ยังกลับขึ้นมาแล้วนะคะสูตรอันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ เด่นร้อยบน2ตัวมา1ตัวแต่ว่าอันนี้มัน ไปหลักสิบบนนะคะ มาดู สูตรอันนี้จำได้ไหมคะท่านผู้ชม สูตรอันนี้งวดก่อนนะมันจะชนที่เลข8เห็นไหมคะลองดูนี่นะคะ ร้อยบนนะคะ สูตรนี้มันเคยเข้าร้อยบนมาตลอดมันก็เริ่มมาเข้าหน่วยบนมา2ครั้งนะคะแล้วก็มาร้อยบนอีกนะคะมาอย่างนี้แล้วมันไปเข้าล่างอะค่ะงวดก่อนนะมันไปเข้าล่างนะคะที่นี่พี่ช้างก็มาคำนวณอีกนะมันชนกันที่4ตัวเห็นไหมคะเคยได้ดูคลิปไหมคะคลิปอันนี้กลับไปย้อนดูก็ได้นะคะ เนี่ยมันชนกันที่4ตัวนี่ความจริงมันมาทั้ง4ตัวเลยท่านผู้ชมเห็นไหมคะ โอ้ มาทั้ง4ตัวเลย งวดนี้มันออกอะไรนะออก417เนาะ417 ใช่ไหม เออใช่ แต่งวดนี้มันออก อย่างนี้นะคะ มันเข้าแบบนี้เลย มันเข้า โอ้สามตัวบนเลยไม่รู้เลยเนาะ รู้ก็เอาที่นี่ก็ง่ายๆเองเนี่ยไม่ต้องไปจับอะไรเยอะแยะมากมายเลยเข้าทั้งสามตัวบนเลย โอ้ เนาะ เห็นไหมคะสองสูตรมันชนกันที่สองสูตรเห็นไหมคะ เสียดายเลย โอ้ทีนี่อย่าประมาทนะสูตรอันนี้มันแบบมันเด่นมาตลอดนะคะสูตรเนี้ย มันไม่เข้าบนก็เข้าล่างมันไม่เข้าล่างก็เข้าบนนะมันเป็นแบบนี้ค่ะสูตรนี้ สูตรนี้มานานมากแล้วนะคะอันนี้พี่ช้างก็เป็นกระดาษไปแล้วประมาณ2 ครั้งแล้วมั้งคะ อันนี้เอาวางลงนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยคำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะ มาดู สูตรอันนี้กัน สูตรอันนี้ก็2ตัวมา1ตัวเหมือนกันอันนี้มันเป็นสูตร1สูตร2ที่มันชนกันเนาะ เห็นไหมคะ มันเข้าแบบนี้ มันเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวพี่ช้างเอานี่ บิจิก เห็นไหมคะมันเข้าที่เลข5ที่ชนกันนะคะ สูตรอันนี้นะท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆถ้าสมมติว่าอันนี้มันชนกันใช่ไหมคะมันชนกันเสร็จแล้วมันไปเข้าล่างเห็นไหมคะ แล้วก็สูตรอันนี้มันชนกันที่เลข5เห็นไหมคะถ้าสมมติเราเอา5มาจับ5 1 5 6เนี่ย มันก็ได้2ตัวบนเลย มันจะมาเป็นบางรอบนะมันไม่ได้มาทุกรอบนะคะท่านผู้ชม โปรดทราบไว้นะคะ อันนี้บางทีมันจะมาเอาตัวที่ชนกันแล้วก็ไปจับแบบนี้ก็มันแต่มันไม่ปักหลักนะคะแล้วก็มางวดนี้ เห็นไหมคะ แต่ถ้าชนกันแต่อย่างนี้ค่ะเบิ้ลแบบนี้มันก็จับไม่ถูกเหมือนกันเห็นไหมคะ ถ้าเราจะไปใส่แบบนี้ก็แล้วแต่หรือเราจะใส่ตอง5หรือใส่11อย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวโซนอันนี้เห็นไหมคะ แต่อันนี้มันไม่มา2ตัวบนมันมาแต่ที่มันชนกันนะคะ โซนอันนี้ มันมา2ตัวเห็นไหมคะมันกลับมาแบบนี้อีกแล้วนะ5เรามาจับคู่แต่มันได้หลักร้อยหลักสิบนะคะ มันไม่ค่อยมาหลักหน่วยเนาะ มันจะมาหลักร้อยหลักสิบ แต่อันนี้มันมี2ตัวก็เลยวงแบบนี้นะคะ เรามาดูมาวงไหมนะอันนี้มันเข้าหลักสิบนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็น่าสนใจมากนะคะสูตรนี้พี่ช้างเพิ่ง หามาลง งวดที่มันออกงวดนี้เนาะ อันนี้พี่ช้างมาลองคำนวณดูแล้วคำนวณย้อนหลังดูแล้วรู้สึกมันเข้าพี่ช้างเพิ่งลงเป็นงวดแรกที่งวดที่ผ่านไปที่ เมื่อวานเนี่ยค่ะ เนาะเมื่อวันที่28เนี่ยค่ะน่าจะลง27หรือเปล่านะพี่ช้างลงไปนะเนี่ยงวดแรกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณต่อมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะได้สูตรอันนี้ก่อนแต่เดี๋ยวพี่ช้างจะรวบรวมคลิปทั้งหมดเสร็จคลิปอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงให้นะคะล่าง ส่วนอันนี้พี่ช้างไปบอกให้มันเด่นล่างนะแต่มันไปเข้าบนซะ อะไรมันไปเข้าบนเฉยเลย เข้าบนมันออกอะไรนะออก อันนี้สองตัวล่างนี่มันออก55 55นี่บนก็652เข้าบนเฉยเลย นะคะเข้าที่ หน่วยบน นะคะเข้าที่หน่วยบน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเข้าละค่ะเนาะถ้ามันชนกันแบบนี้มันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า เดี๋ยวมันก็กลับมาเข้า ล่างเหมือนเดิมละค่ะ นะคะมันก็อาจจะ ออกไปเที่ยวเป็นบางรอบนะคะท่านผู้ชม มาดูอีกมีอีกเยอะแยะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รู้ไว้ว่าสูตรไหนมันเข้าบ้าง มาดูโอ้ยขอโทษค่ะท่านผู้ชมขอโทษขอโทษขอโทษมันเบี้ยวไปละ มาดูสูตรล่างค่ะสูตรล่างอันนี้ก็ เด่นมากนะคะ มีแต่คนชอบสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยค่ะ สูตรอันนี้ที่มันเข้า นี่นะคะท่านผู้ชม มันออก เลยนะออก55เนาะ เลขเบิร์นแบบนี้ ไม่ค่อยใส่หรอกค่ะ พี่ช้างใส่แต่25 52นะคะ มาที่เลข5นะคะ มาที่เลข5สรุปว่าล่างผ่านค่ะ เห็นไหมคะพี่ช้างที่พี่ช้างบอกว่าอันนี้มันชนกันเห็นไหมคะเห็นไหมคะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะพี่ช้างบอกว่ามันชนกันที่เลข6เห็นไหมคะ ชนกันที่เลข6ในที่สุดมันก็มาแต่มันไปบนนะคะ เนี่ยมีอีกสูตรหนึ่งเห็นไหมคะที่สูตรนี้มันก็ชนกันที่เลข6เห็นไหมคะ แต่นี่มันไปบนนะคะไปข้างบน ข้างบน ไปข้างบน ถ้ามันชนกันแบบนี้พี่ช้างถึงพูดว่า เอาไปจับเอาไปวิ่งหรือเอาไปจับทางไหนก็แล้วแต่ไปจับล่างจับบนก็แล้วแต่นะคะเราอย่าไปปักหลักตามพี่ช้างพูดนะคะบางทีพี่ช้างพูดบอกล่างแล้วมันออกบนพูดบนไปออกล่างอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันแกล้งกันนะ อันนี้มันออกไปแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยว อันนี้ท่านผู้ชมบอกมาอันนี้จะคำนวณให้เลย สูตรอันนี้นะคะสูตร2ตัวล่างนี้คำนวณให้เลยค่ะ มันเป็นอะไรนะมันเป็น55 55ยังไงนะ อันนี้ 65เดี๋ยวเกือบจะลืมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชม อันนี้บวก5ก็เป็น7อ๋ออันนี้บวก5ก็เป็น0 0แล้วก็ลดแต้ม ก็เป็น9แล้วก็เป็น1นี่นะคะ งวดนี้มันเป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรตัวอื่นบ้างนะคะเดี๋ยวอีก วันสองวันหรือว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะลงล่างให้นะคะสูตรตัวอื่นนะคะที่ท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่ถามมาบอกว่าเอาสูตรอันนี้ก่อนอันนี้ลงให้แล้วนะเดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาลงสูตรอันนี้ให้แล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็จะเอาสูตรอันนี้มาลงให้แล้วก็มาเปรียบเทียบให้นะคะ โอเคเดี๋ยวจะมีสูตรอันนี้อีกนะคะ สูตรอันนี้อีกเดี๋ยว ท่านผู้ชมใจเย็นๆแป๊บนะคะจะเอาให้ดู นี่แหละที่พี่ช้างบอกว่าไปปัดอันนั้นออกนะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นแบบนี้อ่ะท่านผู้ชม เนี่ย พี่ช้างไปปัดออกเพราะอะไร มันมีอะไรมี2กับ7นะอีกสูตรหนึ่งนะ แล้วไม่เอาไงเอา7เพราะว่ามันมาเหมือนตัว7ตัวนี้พี่ช้างก็เลยไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราแป๊บนะคะ สูตรมันเยอะวุ่นวาย สูตรไหนเป็นสูตรไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะที่พี่ช้างบอกว่า สูตรอันนี้มันมา10บนมาตลอดนะแต่อันเนี้ย มันก็สึกไปเข้า10บนพี่ช้างก็เลยตีไป อะไรนะ10บนไงเอามาเปรียบเทียบกันมันจะเหมือนกันที่2ตัวใช่ไหมคะเหมือนกันที่เลข3กับเลข8ใช่ไหมคะพี่ช้างก็เลยตัด2ออกไง มันเป็นอย่างนี้อะค่ะบางทีถ้าพี่ช้างเอาทั้งหมดอ่ะมันก็จะ ตัวมันจะเยอะเกินไป ก็เลยเอาลดลงหน่อยเอาที่ตัวที่มันชนกันไงเห็นไหมบางทีมันไม่มาตัวที่ชนกันมันก็มาตัวที่ไม่ชนกันถ้าเราเอามาจับทั้งหมดเนี่ยมันก็มีกี่ตัวมี4ตัวคนนะคะ ถ้าเราเอามาจับมันก็มี4ตัว มันเป็นแบบนี้ มันก็เยอะเกินไปไงค่ะอันนี้เดี๋ยวก็ค่อยมาคำนวณให้นะคะท่านผู้ชมก็เข้าอยู่นะคะ แต่ส่วนสูตรอันนี้มันก็หลุดไปนะคะ อันนี้มันออก ไม่เป็นไรหลุดงวดเดียวไม่เป็นไรอันนี้เขาก็เคยหลุดอยู่แล้วเขาก็กลับมาเข้าอยู่นะแต่งวดหน้าอาจจะกลับมาเข้านะอย่าเพิ่งท้อไปนะคะเดี๋ยวจะให้มีให้ดูสูตรที่น่าสนใจอีกนะคะ สูตรนี้ก็ตอนแรก เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายอีกนิดนึง อธิบายอีกนิดนึง อันนี้มันก็เข้าอย่างนี้ ไปไหนเราไม่รู้เนี่ย นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้มันมาเข้าล่างเฉยเลยอ๋อไม่ใช่เข้าบนอยู่นี่เฮ้ยตาไปมองที่ไหนเนี่ย พี่ช้างนี่ตาลายละเห็นไหม ตาลายละ สูตรมันลายหูลายตาเกินไปเดี๋ยวนะท่านผู้ชม เนี่ยมันเข้าอยู่นี่เข้าบน แต่มันไม่ได้เข้าหน่วยนะมันเข้าหลักสิบ เข้าหลักสิบนะคะเข้า ล่างด้วยนะคะ เข้าล่างด้วย โอเคสูตรนี้ก็สรุปว่า เนี่ยถึงปัญหาที่ว่าเวลาลงแล้วเวลามันเยอะเกินไปถ้าท่านผู้ชมเอาไปกลับมันก็ มากไปเยอะไปพี่ช้างถึงเอามาคัดให้ตัวที่เหมือนกัน เพราะอะไรพี่ช้างมาคัดให้ตัวที่ว่าหลักสิบเป็น783นี่นะเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยจำได้ไหมคะพี่ช้างบอกว่าสูตรนี้ไม่ทันลงแล้ว ไม่ทันลงแล้วมีนะคะคลิปที่สรุปเลข3ตัว สูตรอันนี้พี่ช้างบอกว่าไม่ทันลงแล้วเนี่ยมันเข้าตัวนี้ค่ะหลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วยเดี๋ยวให้ดู เพราะว่าตัวนี้พี่ช้างไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะตัวนี้พี่ช้างก็เอาตีไปเป็นหลักสิบที่มันเคยไปหลุดเข้าหลักสิบนะคะถ้าพี่ช้างเอามาตีเป็นหลักล่างแล้วเอามาเปรียบเทียบกันมันก็อาจจะเนาะอาจจะคิดสักนิดหนึ่งพอดีมันมีหน่วยล่างเนี่ยที่มันมีเลข4ชนกันนะพี่ช้างถึงไปเลขไปเลือกเลข4นะ แต่ความจริงเนี่ยเห็นไหม2 4แต่ไปคัดเอาเลข4มาตัวเดียวนะ เลข2ก็มีเลข2ก็มี สูตรอันนี้ที่พี่ช้างบอกว่าไม่ทันลงแล้ว ไม่ทันลงแล้วส่วนหลักสิบเพราะอะไรพี่ช้างถึงเลิกเนี่ยหลักสิบตัวนี้ได้5กับ7อ๋อ5กับ7แต่ว่า มันมาตรงกับสูตรอันนี้นะคะ5กับ7พี่ช้างก็เลยเลือกเอาเลข7นะคะเพราะมันมาตรงกับตัวนี้นะคะตัวนี้มันจะมา5กับ7เป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชมอาจจะลายหูลายตานะเพราะอันนี้พี่ช้างเคยอธิบายไปแล้วนะ อธิบายไปแล้วเนี่ยสมมติว่าสูตรนี้เห็นไหมคะ นี่หลักหน่วยเห็นไหมคะ ยังไม่อันนี้พี่ช้างคิดสูตรใหม่แล้วไม่ได้คัดลงไปลงคลิปนะคะ เห็นไหมคะมันเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เปรียบเทียบที่ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะมาเลือกเลขคี่อย่างนี้นะคะจะมาเลือกเลขคี่อย่างนี้นะ อันนี้เป็นงวดแรกที่พี่ช้างคิดค้นขึ้นมานะ แต่อันนี้ก็เห็นไหมหลักสิบอันนี้ก็เข้า แต่ว่าหลักร้อยยังหายังไม่เจอนะคะ มางวดที่สองนะคะงวดที่สองมันก็ อันนี้มันเป็น เลข1นะคะ ฝั่งนี้ก็ เลข1นะคะที่มันออก อะไรนะ411อะค่ะ มาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้ อันนี้เป็นเลขคี่นะคะเลขคี่เลขคี่ เราก็เอาเลขคี่เนี่ยไปเลือกตัวนี้นะที่พี่ช้างคัดไว้นะ คัดไว้ตัวนี้ไม่ไหนวะบกไปไหนแล้วเนี่ย อันนี้เห็นไหม เนี่ย พี่ช้างเลือกเอาเลขคี่นะคะความจริงมันมี2ตัวแต่เอาตัวที่ มันเหมือนกันนะคะ นะเอาตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ เห็นไหมคะอันนี้เป็น1นะคะ อันนี้ก็ ตัวสีแดงๆเนี่ยเอามาเลือกตัวนี้เลขคี่นะคะก็มี3 5 7มันออก1 7ใช่ไหมคะที่มันผ่านไปงวดก่อนนะ มันออก1 7ที่มันมาออกงวดอันนี้นะคะ พอมางวดนี้ แต่พี่ช้างก็ลองคิดค้นดูแล้ว ตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชม สับสนไหมคะตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ช้างจะลอกลงคลิป งวดที่จะงวดผ่านงวดต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะมาลงให้แล้วนะคลิปอันนี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่เคยลงไปเลยนะคะเดี๋ยวจะลงให้นะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่มันเป็นเลขคู่ เลขคู่ อันนี้ตัวอะไรนะ ตัวรหัสลับเนี่ยเอามาเลิกเนี่ยมันเป็นเลข0ใช่ไหมคะก็เลขคู่ไงเอามาเลิกเลขคู่อย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่2ตัวนี้นะงวดที่ผ่านไปเนี่ย ส่วนหลักสิบเนี่ยได้5กับ7พี่ช้างก็เอาตัว7เนี่ยมันไปเปรียบเทียบกับอีกสูตรนะมันก็เหมือนเลข7ก็เลยคัดเลข7ไปนะมันเป็นแบบนี้เป็นว่ามันมาออกเลข5เห็นไหมคะ นี่ไง นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวงวด อีกวันสองวันเดี๋ยวพี่ช้างจะมาลงให้นะเดี๋ยวจะมาอธิบายคลิปสูตรอันนี้นิดนึง สูตรนี้จะเฉลยแล้วนะท่านผู้ชมเฉลยแล้ว ที่ว่าเอามาจากไหนนะ มัน ใกล้เกินไปไหมเนี่ย นี่ สูตรอันนี้นะคะ สูตรอันนี้ ส่วนสูตรอันนี้มันไม่เข้านะคะสูตรอันนี้มันไม่เข้านะคะมันหลุดแล้วแต่ก็ไม่แน่ว่างวดหน้ามันจะมาหรือเปล่าแต่งวดหน้ามันจะได้อยู่2ตัวนี้คำนวณให้แล้วนะคะ ส่วนสูตรที่2นี่มันเป็นแบบนี้ส่วนสูตรที่2มันเข้านะคะ ปกติเนี่ย2สูตรเนี่ยพี่ช้างจะมาจับคู่กันนะคะงวดนี้จับกันแล้วมันไม่เข้ากันเลยเนี่ย0กับ9กับ0มาจับกับ7กับ2มันไม่เข้าเลยนะคะ เห็นไหมแต่งวดนี้เข้านะคะ ไอ้สูตรนี้เข้าสูตรอันนี้เป็นสูตร2นะคะสูตร2เข้าที่เลข2เข้าที่เลข2 นี่เข้าหลักหน่วยนะมันไม่ปักหลักอย่างนี้เลยปวดหัวอย่างนี้ท่านผู้ชม มันมาเดี๋ยว ไปซ้ายไปขวาเนี่ยอันนี้มาเฉลยเลยสูตรนี้นะคะ อย่างเช่น ตัวนี้เห็นไหมคะเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้นะบวกกันเสร็จส่วนตัวนี้พี่ช้างเอามาจากไหนเห็นรู้ไหมคะเนี่ยพี่ช้างเอามาจากตัวนี้นะเห็นไหมคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยเอามาจากไหนคือเอามาจากตัวนี้ อันนี้มันงวดที่ออกตัวนี้นะงวดที่ออก106นะคะ อันนี้พี่ช้างไม่ได้เอารางวัลที่1มาวางแต่เอาแต่หลักแสนนี่มาวางหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ อันนี้เป็น2ตัวล่างใช่ไหมคะมันบวกกัน2ครั้งพี่ช้างก็เลยเอาเลข5มาวางบวกกัน2ครั้งก็เป็น0ใช่ไหมคะอันนี้1รอบนะส่วนอันนี้เป็นของแท้ของมันพี่ช้างมาลงนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของแท้ของมันที่พี่ช้างลงนะ แล้วก็อันนี้ก็ของแท้ของมันแต่มันเป็นหมางวดที่พี่ช้างเอาหลอกๆลงนะคะแต่ว่ามันก็ถูกอยู่ไม่ใช่ว่าเอาตัวปลอมลงนะก็ตัวจริงนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็8ก็เอาตัวจริงลง อันนี้ก็เอาตัวจริงลงนะคะส่วนตัวเนี้ย มัน2บวกกัน2ครั้งก็เป็น4ใช่ไหมคะ4นี่พี่ช้างก็เลยเอาเลข7มาวางก็บวก2ครั้งก็เป็น4ใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้ก็เอาตัวจริงลงนะคะ เนี่ยส่วนตัวนี้ นะพี่ช้าง คิดไปแล้วนะ คิดไปแล้ว อันนี้คิดไปแล้ว นี่ไม่ได้บวกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ แต่ไม่ต้องบวกมาแล้วเนาะแต่อธิบายตัวนี้มันได้เนาะ ส่วนตัวนี้ถ้าสมมติว่าพี่ช้างจะลงต่อก็จะเป็นอะไรนะมันเป็น5ใช่ไหมคะก็ถ้าบวกกัน2ครั้งก็เอา0 0มาวางไงเห็นไหมคะเอา0 0มาวางส่วนฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ ส่วนตัวนี้มันก็มีรหัสแบบมีไม่บอกเหมือนกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่ช้างเฉลยนะตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนใช่ไหมคะเป็นตัวนี้นะเป็นหลักสิบ หลักสิบล่างบวกกัน2ครั้งก็ได้4ใช่ไหมคะได้4แต่พี่ช้างเอาแค่4มาลงตัวเดียวนะ ส่วนตัวนี้ที่เลข2เนี่ย เอามาจากตัวนี้นะ หลักสิบบวกกัน2ครั้งได้2ใช่ไหมคะก็เอาแค่2มาวาง บวก1ครั้งใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้ก็0ไงก็เอา0มาวางเหมือนกัน ส่วนตัวนี้มัน1บวก2ครั้งเนี่ยก็เป็น2ใช่ไหมคะพี่ช้างก็เอา2มาวาง ส่วนอันนี้เห็นค่ะ5บวกกัน2ครั้งก็ได้0พี่ช้างก็เอา0มาวางใช่ไหมคะ อันนี้ก็4บวกกัน2ครั้งก็ได้8ใช่ไหมพี่ช้างก็เอา8มาวาง ถึงว่าเขาไม่รู้หรอกเอามาจากไหนนะคนเราเป็นนักคำนวณมันต้องมีอะไรลบๆซ่อนๆนิดหนึ่งนะคะ <laughs> อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่8ไอ้9 2ครั้ง9 2ครั้งก็เป็น8ใช่ไหมคะก็เอา8มาวางนี่ เห็นไหมคะ8 2ครั้งก็เป็น6ก็เอา6มาวาง อย่างอันนี้5 2ครั้งก็เอา0มาวางนะคะ เขาจะมีอย่างนี้เคล็ดลับนะคะท่านผู้ชม <laughs> กับขอโทษขออภัยด้วยที่ท่านบางท่านที่เข้าใจผิดไปทั้งนานนะคะ อันนี้พี่ช้างมาเฉลยให้แล้วนะคะ ส่วนจะคิดไปด้วยก็ได้นะคะสูตรนี้อ่ะมาพี่ช้างคิดไปให้นะคะ อันนี้ ขอโทษนะคะดูจะวุ่นวายไปนิดหนึ่ง4นะคะ แล้วก็บวก7บวก7อันนี้ก็เป็น4เหมือนกันเนาะ4บวก4ก็เป็น8นะคะ8อันนี้5บวก5ก็เป็น0ก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็บวกกัน2ครั้งก็เป็น8นะ8มาบวก4คงที่ก็12นะคะท่านผู้ชม12 2อันนี้บวกอะไร2 3เดี๋ยวดูสูตรของมันก่อนนะคะ ใช่2 3ใช่แล้วใช่แล้วเห็นไหมคะท่านผู้ชมใช่แล้วที่พี่ช้างเอาลงอ่ะมันจะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้พี่ช้างลงแล้ว 2 3อ่ะมาดูสูตรฝั่งนี้กัน มาเราสูตรตัวนี้พี่ช้างจะลงให้อ่ะ อันนี้ เป็นรางวัลที่1นะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1 6บวก ไม่ใช่อันนี้หลักสิบหลักสิบบนนะหลักสิบก็เลข5นะคะอันนี้หน่วย10ล่างนะคะ บวกกัน2ครั้งก็เป็น5ก็เป็น15นะคะ15บวก5คงที่ไม่ใช่ เดี๋ยวขอโทษค่ะท่านผู้ชม15แล้วเนาะ2อันนี้15เอา5มาวางก่อน5บวก5ก็เป็น0ไง เป็นอย่างนี้ อันนี้เหมือนยังจะมาอีกอยู่นะท่านผู้ชม เหมือนจะมาอีกนะ พี่ช้างดูแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบนะคะ โอเคสูตรนี้คือเคลียร์กันแล้วเนาะ เคลียร์กันแล้วเนาะ โอเคนะ แต่ว่าจะเอามาลงตรงนี้ก็แล้วแต่นะมันจะเป็น6 5 2ก็เป็น6เป็น5เฉลยหรือยัง ก็เฉลยก็แล้วกันอันนี้เนาะ เป็น5อันนี้บวก5ของที่นะคะ ก็ เป็น 0 กับ 5 นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ งวดต่อไปนะ นี่เป็น 0 กับ 5 0 กับ 5 อันนี้พี่ช้างวางสองตัวแล้วนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาพี่ช้างวางแค่ตัวเดียวตัวเดียวนะ อันนี้วางให้แล้วสองตัวเนาะ เข้าใจกันแล้วเนาะ โอเคนะ มาดูสูตรในอีก ก็สูตรก็มันเข้าประมาณเนี้ยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาลงให้อะไรที่ท่านผู้ชมขอมาจะมาลงล่างให้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่าน อันใดที่ผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าพี่ช้างก็ พี่ช้างให้ท่านผู้ชมยังไงก็พี่ช้างก็ไปซื้ออย่างนั้นนะคะ พี่ช้างไม่มีคำว่าลงให้ของตัวเองเป็นพิเศษไม่มีค่ะ พี่ช้างก็พยายามเลือกให้แล้วนะคะ แต่มันเนาะ เหมือนว่าแหละ ถ้ามันไม่ชนกันเราก็ไม่อยากเอามาใส่ให้มันเยอะแยะมากมายนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมค่ะ ขอโอกาสแก้ตัวนะคะ ก็ยังมีงวดหน้าอยู่เสมอเนาะ ก็งวดหน้าก็เดี๋ยวพี่ช้างจะพยายามจับคู่ที่มันเคยเข้า หาว่าถ้าหากว่ามันยังเดินต่อเนื่องนะคะ ก็ขอให้มันเดินต่อเนื่อง ก็พี่ช้างจะจับมาให้นะคะ รับรองว่าน่าจะเข้าอยู่แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ